หยาดทิพย์ราชปาล ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าสาวป้ายแดง หลังเจ้าตัวถูกแฟนหนุ่มนอกวงการทำเซอร์ไพรส์ คุกเข่าขอแต่งงานในช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมา และล่าสุดก็มีเซอร์ไพรส์อีกแล้ว หยาดทิพย์ได้ออกมาประกาศข่าวดีให้ทุกคนรับรู้ว่า ตอนนี้กำลังจะเป็นว่าที่คุณแม่ โดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรม ประกาศข่าวดีตอนนี้หยาดจะได้เป็นคุณแม่แล้วค่ะ มาบอกข่าวที่น่ายินดีที่สุดที่จะได้เป็นคุณแม่แล้วมีเจ้าตัวเล็กแล้ว เพิ่งได้รับการ confirm จากคุณหมอค่ะ กำหนดงานแต่งงานจะจัดขึ้นเดือนเมษายนนี้ แบบที่ตั้งใจกันไว้นานแล้ว หยาดขอขอบคุณทุกคำอวยพร และคำแสดงความยินดีจากทุกๆคนที่แสดงความยินดีกับหยาดเรื่องแต่งงานด้วยนะคะ ได้อ่านมาทั้งหมดทุกข้อความเลยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกลับไปเช่นกันค่ะ พร้อมทั้งฝากข้อความถึงเพจต่างๆด้วยว่าเพจต่างๆที่ให้ความสนใจลงคำใบ้ต่างๆไม่ต้องลงให้คนเดาแล้วนะคะ เพราะไม่ได้ตั้งใจจะปกปิดแล้วรอให้โป๊ะเหมือนในข่าว ไม่ได้สั่งให้รีบปิดกล้องเพราะละครเรื่องนี้เริ่มถ่ายมาตั้งแต่เดือนกันยาปีที่แล้ว มีคิวเดือนที่จะออนแอร์แจ้งมาตั้งแต่แรก และหยาดได้แจ้งทางผู้จัดผู้กำกับละครเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่แรกผู้ใหญ่อยากถือเคล็ดรอครบสามเดือนก่อนค่อยบอกตอนนี้ยังไม่ครบนะคะ แต่ก็ต้องออกมาบอกก่อนเพราะเห็นเขียนถึงกันไปต่างๆนานา ก็ขอบคุณที่ให้ความสนใจค่ะ การมีลูกเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆของหยาดและวันนี้ก็มีความสุขมากๆที่จะมีครอบครัวที่อบอุ่น ขอบคุณทุกคนอีกครั้งสำหรับคำอวยพรจากทุกคนนะคะ หลังจากได้โพสต์ไปแล้วเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนคลับที่ติดตามหยาดทิพย์ต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก